สวัสดีครับ วันนี้จะพามาชม สติกเกอร์ วัดศรีดอนตัน อำเภอเมือง จังหวัดลำพูน ที่ระลึกกฐิน 53 ในแผ่นจะมีรูปครูบาศรีวิชัย ครูบาอินตะ และครูบาคำ ส่วนด้านล่างเขียนคำอวยพรว่า โชคดี ปลอดภัย ค้าขายร่ำรวย สามารถนำมาติดร้านค้า หรือติดรถได้นะครับ วันนี้ก็พามาชม สติกเกอร์วัดศรีดอนตัน อำเภอเมืองจังหวัดลำพูน เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ